ส่องรายได้งบการเงินสี่เสืออาณาจักรหวยออนไลน์ เจ้าไหนอู้ฟู่สุด กองสลากพลัสปี หกสี่ โกยพันล้านบาท หงทองขาดทุนสองปีติด มังกรฟ้าเฉียดสองร้อยล้าน เสือแดงยังไม่มีงบการเงิน กำลังเป็นประเด็นร้อนสนั่นโลกออนไลน์กรณีการวิพากษ์วิจารณ์บริษัทขายหวยออนไลน์ชื่อดังจัดฉากจ้างคนไปรับรางวัลที่หนึ่งทั้งที่ไม่ได้ถูกรางวัลจริงพร้อมกับตั้งข้อสังเกตว่าบริษัทแห่งนี้มีลอตเตอรี่จริงหรือไม่ส่งผลให้ฐิตาภา ธนทรัพย์ปรีชาหรือ CEO วี แห่งบริษัทหงทองลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดออกมาชี้แจงยอมรับว่ามีการเซ็ตฉากการรับรางวัลจริงแต่ยืนยันว่ามีลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนั้นมีอยู่จริงล่าสุด Not Big Boss แห่งกองสลากพลัสหวยออนไลน์ค่ายใหญ่ในไทยออกมาตั้งข้อสังเกตประเด็นนี้เช่นกันว่าลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งที่ถูกนำไปมอบให้กับผู้ถูกรางวัลนั้นตกลงเป็นใบจริงหรือใบปลอมกันแน่ส่งผลให้รายการดังแห่งช่องสามอย่างโหนกระแสเชิญพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์บอสกองสลากพลัสมาร่วมออกรายการกับ CEO วี เคลียร์ปมดังกล่าวโดยตอนหนึ่ง CEO วี ยอมรับว่าลอตเตอรี่ในรูปเป็นการก๊อปปี้ขึ้นมาจริงๆเพราะเป็นการรักษาความปลอดภัยของลอตเตอรี่ใบจริงและในวันดังกล่าวได้เขียนกำกับไว้ด้านหลังด้วยว่าเป็นตัวอย่างยืนยันว่ามีใบจริงและถูกรางวัลจริงๆหลังจากนั้นเกิดการถกเถียงกันอย่างดุเดือดหลายครั้งกลางรายการแม้กระทั่งรายการจบไปแล้วก็จะมีการฟ้องร้องกันต่อประเด็นดราม่าครั้งนี้จะจบอย่างไรคงติดตามกันต่อไปจากการรายงานของกรุงเทพธุรกิจพาสำรวจสี่อาณาจักรหวยออนไลน์ของไทยที่ได้รับความนิยมอยู่ในปัจจุบันมาเริ่มกันที่กองสลากพลัสจดทะเบียนในชื่อบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดเมื่อวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามทุนปัจจุบันห้าล้านบาทตั้งอยู่ที่ ห้าห้าห้าทับห้าเจ็ด ซอยสุขุมวิทหกสิบสามเอกมัยแขวงคลองตันเหนือเขตวัฒนากรุงเทพมหานครประกอบธุรกิจกิจกรรมการขายสลากกินแบ่งปรากฏชื่อนายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์หรือน็อตกองสลากพลัสเป็นกรรมการรายเดียวนำส่งรายชื่อผู้ถือหุ้นล่าสุดสิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามีบริษัทเซเว่นไอเดียกรุ๊ปจำกัดซึ่งเป็นธุรกิจของน็อตกองสลากพลัสถือหุ้นใหญ่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นายจตุพัฒน์บุญสุวรรณถือหุ้น สามเปอร์เซ็นต์ นายชัยวงศ์ธรรมราภาถือหุ้น สองเปอร์เซ็นต์ และนายสุภชัยทับสิทธิ์ถือหุ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นำส่งงบการเงินปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีรายได้รวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสามล้าน หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทกำไรสุทธิ เก้าล้านสามแสนหกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบหก บาทส่วนหงทองลอตเตอรี่จดทะเบียนในชื่อบริษัทหงทองลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดเมื่อวันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบทุนปัจจุบันสิบสองล้านตั้งอยู่บ้านเลขที่ เจ็ดศูนย์สี่ทับหนึ่ง อยู่ในซอยสุขุมวิทแขวงคลองตันเขตคลองเตยกรุงเทพมหานครประกอบธุรกิจเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์ปรากฏชื่อของนางสาวปาราณีแท่นนาคนางสาวกรกนกอนุกุลกิจชัยเป็นกรรมการนำส่งรายชื่อผู้ถือหุ้นล่าสุด ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพรชัยเลิศอนันต์โชคเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่สุด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าแปดสามเปอร์เซ็นต์ นางสาวชัญญาพลอยดีตุนายสมเกียรติขุนแร่ถือหุ้นรายละ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นำส่งงบการเงินล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีรายได้ แปด หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท รายจ่ายรวมมากกว่า สิบห้า ล้านบาท ขาดทุนไป สิบห้าล้านสองแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาท หากย้อนไปในช่วงที่มีกำไรของบริษัทแห่งนี้เกิดขึ้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ได้กำไรติดต่อกันทุกปี และเพิ่งเริ่มขาดทุนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มังกรฟ้าลอตเตอรี่จดทะเบียนในชื่อบริษัทมังกรฟ้าลอตเตอรี่จำกัดเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคมปี หกสาม ทุนปัจจุบัน ห้า ล้าน ตั้งอยู่ที่ ยี่สิบสี่ หมู่ที่ สอง ตำบลอ้อมเกร็ด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี แจ้งประกอบธุรกิจกิจกรรมการขายสลากกินแบ่งปรากฏชื่อของนายพัชระเมษยาพรเป็นกรรมการรายเดียวนำส่งรายชื่อผู้ถือหุ้นเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พัชระเมษยาพรถือหุ้นใหญ่สุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นายเสถียรพงศ์สุขสาครถือหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นางสาวสรัญญาสุรพินชัยถือหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นำส่งงบการเงินล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายได้รวมมากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาท กำไรสุทธิ ห้าสิบเก้าล้านสองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ บาท เสือแดงลอตเตอรี่จดทะเบียนบริษัทเสือแดงลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุนจดทะเบียน หนึ่ง ล้านบาท ตั้งอยู่ที่ สี่สองแปดทับเจ็ดสิบสอง ถนนพระยาสุเรน แขวงบางชัน เขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร แจ้งประกอบธุรกิจประกอบกิจการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลและสลากทุกชนิดที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลพิมพ์จำหน่าย ปรากฏชื่อนายกันณทัศน์พงษ์ไพบูลย์เวชหรือกันจอมพลัง และนายธานีมั่งมีเป็นกรรมการนำส่งรายชื่อผู้ถือหุ้นล่าสุดเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันจอมพลังถือหุ้น สี่สิบเก้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับนายธานีมั่งมีถือหุ้น สี่สิบเก้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนนายพิติพัฒน์ตุ้มสุวรรณถือหุ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันยังไม่มีรายงานงบการเงิน ทั้งหมดคือข้อมูลเบื้องต้นที่เกี่ยวกับ สี่ เสือแห่งอาณาจักรหวยออนไลน์ที่ได้รับความนิยมจากสังคมไทยปัจจุบันท่ามกลางแสงสปอตไลท์จากหน่วยงานรัฐที่เริ่มตะลุยเข้าไปตรวจสอบลึกขึ้นเรื่อยๆ ส่วนจะพบข้อเท็จจริงอะไรเพิ่มเติมจากมหากาพย์ดราม่านี้อีกหรือไม่ต้องรอติดตามอย่างใกล้ชิด